สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะ กินข้าวยามแลงครับ ตอนเลิกงานครับผม มื้อนี้ครับผม แจ่วเขียดครับผม แล้วก็มื้อนี้ เขียดอีโม่ เขียดอีแอะ แล้วก็อึ่งครับผม บ่ได้กินโดนแล้วครับผม อืม นัวครับ เดี๋ยวมื้อหน้าคันมีคลิปต้มอึ่งแล้วสิเอามาให้เบิ่งนะครับเด้อ เขียดครับมีตัวใหญ่ๆ ไข่เต็มท้องครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ กินกับแจ่วเขียด กินหมดตัวแล้วครับ ยำให้ละเอียดแล้วค่อยกลืนครับผม อืม มันสิออกมันๆแหน่จักหน่อยครับผม เพราะว่ามันเป็นเขียดหน้าฝนใหม่ครับผม นี่ครับ ไข่ทุกตัวครับผม กินหมดตัวแล้วครับผม เดี๋ยวงั้นผมขอกินข้าวก่อนนะครับเนาะ แค่นี้นะครับเด้อ